หนึ่งมันจะนวดแนว ปวดหลังป่ะ
โอ้ย
นะครับ ถ้า
ไอ้ ตรงนี้จะเยอะตั้งแต่เอวลงไป
อ๋อตั้งแต่เอวลงไปใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม กดนี่ ตึงไหม
ตึง ตึงแนวหนึ่ง
อืมตึง
อืม
นะแค่นี้
เห็นไหม แนวหนึ่งพอเราได้แนวหนึ่งปุ๊บนี่ตัวนี้เราแค่ตัวช่วยเท่านั้นเองตัวประคองอย่างเงี้ย
อื
โอ้โหล้าวถึงกับ
ม โอ้โห
ถ้าเราเราเรากดอย่างนี้เขาเรียกว่าอ่าให้กด รักษาเนี่ยเราจะกดนับหนึ่งถึงห้านะแต่ถ้าเรานับหนึ่งถึงสามนี่มันก็เหมือนนวดนวดสุขภาพทั่วไป เนี่ย นะครับนวดไปเรื่อยๆเลยนวดไปเรื่อยๆ
อืม อืม นี่แนวหนึ่ง
คือแนวหนึ่งเนี่ยนิ้วโป้นะมันจะวางขวางอย่างนี้นะ เนี่ยที่เราวางขวางอันนี้นะนะครับ
อืม
เนี่ยคือแนวหนึ่งให้ชิดกระดูกแล้วขวางนี้ก็คือแนวหนึ่ง
อืม อ๋อชิดกระดูก
อ่า แต่นี้ อาจารย์ก็เลย ทางปฏิบัติอาจารย์ก็คือเอาหนึ่งกับสองคู่กันเลยเพราะแนวสองมันอยู่แนวนี้นะ อยู่ใกล้ๆกันนะครับแนวหนึ่งแนวสองใกล้ๆกันแนวสองคือแนวที่กระดูกไอ้กล้ามเนื้อที่มันนูนๆขึ้นมาเนี่ยเนี่ยแนวสองที่คนปวดกันเยอะปวดหลังกันเยอะเนี่ยเนี่ย ถ้าคนตรงนี้แข็งมากก็ปวดมากนอนแข็งมากนอนไม่หลับแล้วบางทีนอนหงายนอนไม่ได้เลยเพราะตรงนี้มันแข็งนูนขึ้นมา อันนี้ก็คือกดแนวสองไหมเนี่ยเนี่ยแนวสองนะครับ
เมื่อนอน นอนล่างมันจะโด้ง
แต่ถ้าเราจะเอาแนวหนึ่งเราก็พยายามชิดเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งนี่ก็เป็นทั้งหนึ่งทั้งสองเนี่ยนะครับถ้าเราคว่ำนี้เรา
อืม
ในตำราไม่มีแต่ในทางปฏิบัติอาจารย์ใช้ทำคือหนึ่งกับสองนะครับ เนี่ยมันได้ทั้งหนึ่งทั้งสองใช่ไหม
อืม อืม
ประหยัดเวลาเรา
กี่
ทีนี้เราเราจะจะทวนได้
กี่ step พระอาจารย์ขึ้นไป หรือว่าแล้วแต่
แล้วแต่มากถ้าเป็นปวดน้อยก็สามเที่ยว
อืม อ๋อ
ปวดมากก็ห้าเที่ยว นี่นะครับเห็นไหมนะครับเนี่ย อันนี้ตึงเลยไหมเนี่ย เส้นสองเนี่ย
เด้ง
อันนี้เส้นสองแนวหลังเส้นสองเนี่ยมันจะตึงมาก
ไม่ใช่ ถ้ามัน
เออ
เด้งเด้งเนี่ย
โอ้นี่ไงนี่ไงเห็นไหม
อืมอืมตึงตึง
เนี่ย ตึงเยอะนะครับ
อืม
ตึงเยอะ ถ้าเราจะกดตามแนวของตำราเลยอ่ะมันจะต้องวางขวางนี้เนี่ย
ใช่ค่ะใช่แต่
เนี่ยเนี่ยนี่แล่นเส้น อ่ามันเสียเวลาอาจารย์เลยใช้หนึ่งกับสองคู่กันนะครับ
ทีเดียวเลย
กดพร้อมกันไปเลยทีเดียวไปเลยนะครับ
อ๋อ
จริงๆอะ
อ๋อ
น้าไปนวดทิ้งไว้ตรงนู้น
ฮะ
ไม่มีที่นั่งเลยข้างล่าง
อันนี้หนึ่งกับ
ไม่มีที่
จาน
สอง เห็นไหม
ช่วยกระเทิบไปนิดเนี่ยติดนี่นะ
ติดหมดเลยอะ
ให้เขา
สองขึ้นไปสามแล้วก็ลงไปรอบหนึ่งเป็นสี่ไปเลยใช่ไหมครับ เราจะกดถึงตรงนี้ ตรงนี้
ตำรามาแล้วพอดี
เห็นไหม นะครับ
หนังสือชมพู มีหมดทุกอย่างเออ
มีทุกอย่างแล้วอืม
พอพูดแล้วก็มาคุย ดูคน
เห็นไหม
ก็เดี๋ยวหนูก็จะดู
อันนี้เรากดกดคู่เลยนะหนึ่งกับสองนะนะครับ
อืม เห็นไหม อันนี้คือแก้จุดปวดหลัง
แต่ นั่งนั่งคุกเข่าลอยขึ้นมาเนี่ยเราทำก็ช่วยได้แล้ว
อาจารย์รับไป เออเฮ้ยสองชั่วโมงหกร้อยพอดี
ตึงไหม
เบา
เนี่ยตึง
เส้นเนี้ยเป็นนี้ไม่เป็นไร
มันเกาะอยู่กับกระดูก
โอ้ยโทษโทษ
ๆดีใจจ้าติ๊บพันหนึ่งพอดีจ้ะ
อยู่กับกระดูกอะค่ะ
อาจารย์คะนวดมาถึงตรงนี้
อ้าว
ติ๊บ
แนวแนว
สุดตรงไหนคะสุดตรงไหน
นานๆอาจารย์มานวดให้
ตรงตรงนี้เลย
แนวโครงกระดูกอะค่ะ
ทีหนึ่ง
นี่
อ๋อหัว
เดี๋ยวติดใจมานวดที่หลังจะได้
เราดูไอ้นี่เขาเรียกว่าหัว
อ๋อ
ฟรี
ตะคาก
อ๋อ
หัวตะคาด
เริ่มจากหัวตะคากเป็นแค่เนี้ยเนี่ย
อืม อืม
โอ้โหหัว
อืม
เห็นไหมแค่เบาๆเท่านั้นเอง
อืมอืมอืมหัวตะข้าง
อันนี้
ตรงตรงมุมมุมพอดีใช่
อันนี้อาจารย์
เออเออ
ไหมอาจารย์
นวดคนหนึ่งสองคนนิ้วโป้งเพราะว่านะนวดเริ่มคนที่สี่คนที่ห้าเริ่มเริ่ม
มุมมุม
ถอย
เริ่มถอยแล้วเห็นไหม
อ๋อ
เอาศอก
เนี่ย
อ๋อเซอร์
เราลงแค่เบาๆนะไม่ต้องไปเก่งเลย
จับตรงนี้
เบาๆเลย
จับตรงนี้ให้เขาตึง
ตรงนี้ประคองประประคองตัวเราไว้
นี่หัวตะคากนี่ไง
หัวตะคากไอ้ที่มุมมุม
รู้จักไหม
กระดูกมุมพอดีใช่ไหมอาจารย์
เออมันจะเป็นกระดูกตรงนี้ไง
กระดูกมุมพอดี
เราลองคำตัวเองนี่
ขออนุญาตจ้ะ
นี่นี่
อ่าใช่ใช่กระดูกมุมพอดี
เราเราเปรียบเอาเปรียบเทียบตรงนี้แล้วก็ลองเลื่อนมาตรงนี้ตรงนี้มันจะว่างเห็นไหมเห็นไหม
อ่าใช่จ้ะ
ตรงนี้ว่าง
นี่เลยตรงนี้อ่ะ
ลงมาหน่อยหนึ่งจะว่าง หนูจับตัวเอง
เราลองดูอ่ะ
นี่นี่นี่ว่าง
ไม่เห็นเราร้อน
อืมไอ้โล่งๆไอ้ลึกๆบุ๋มๆนะ
นี่ไง เนี่ยตรงตรงหัวเนี่ย
ไม่เห็นนี่ตรงหัวไม่ได้ข้างล่างโอ้
ไม่เห็นก็เปิดดูดิ ตรงนี้เหรอ
วันนั้นใครดูโยโดนเลย
อ่ะ
โอ้พี่ก็
เนี่ยตึงนะ
ไม่รู้เป็นใคร
มัน ไม่เห็นไหมเบาๆ บางทีเรา
เบา เนี่ยอาจารย์เบาแล้วนะ
ทีอาจารย์ก็ใช้ใช้ทำเนี่ยเนี่ยเบาไม่ได้แรง
ไอ้ใต้หัวตะคาดนี่มันคืออวัยวะส่วนไหนอะมดลูกอะ
ฮะ
ก็ใต้หัวตะคาดลงไปมันเป็นอวัยวะอะไร
นวดเกี่ยวข้างเนี่ยจำไว้เลยนะ
ไม่ ถ้าหัวตะข้านี่เห
เนี่ย
อุ๊ย
จำไว้ดิ
รอเพราะอุจจาระนี่เพราะอุจจาระ
พอพอกดเอง พอกดตัวเองมีความรู้สึกว่าลมในท้องปั่น
ทางนี้
อ๋อ
ป่วนอีกแล้ว ออกก่อนเดี๋ยวตกตีไว้
เนี่ยมีส่งยาอาจารย์
เป็นโรคจิตพอกด
ร้องเลย ไหม
เราแว่เนี่ยชอบมีลมปั่นป่วนในท้อง
อ่ะเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วนี่เราดู
มีครั้งที่สองเนี่ย
เดี๋ยวตดอีก
กดจุดเท้าสะเอวนะครับ จะนวดเกี่ยวข้างนะครับเกี่ยวข้างเหยียดขาตรงมา
เดี๋ยวข้างเดี๋ยวขาตรง
ให้ตรงนะครับเราลองดูนี่นะ ตัวต้องต้องหันหน้าไปทางนี้เออเนี่ยในนี้เราก็นวดเกี่ยวข้างแล้วเนี่ยเขาเรียกว่าเกี่ยวข้างนะ
นั่งมาตรงนี้ อ๋อ
ตึงไหม
ตึง
ครับเราไม่ได้เราไม่ได้กดแรงหรอก คือถ้าทางถ้าเราถูกเราเราทำถูกต้องเห็นไหม
อาจารย์กดขึ้นไปหรือว่ากดตรง
ถ้าถ้าเราทำถูกต้องเนี่ยก็เบาๆมันก็ตึงละมันก็ไปละเห็นไหม
ๆอืม
อืมอืม
อ๋อเกี่ยวข้าว
เห็นไหม เออเห็นไหม
เหยียดตรงเกี่ยวข้าว
แต่ทีนี้คือสะโพกเนี่ยคือดูสะโพกมันมันจะโค้งนี่นะ
อืม
โค้งนิดแล้วก็เว้ามาอย่างนี้เออเนี่ย นี่ครับ
อืม
เวลานวดต้องนวดนวดเกี่ยวข้างนี้
ถ้าจะนอนจะโป๊
นะ
เราก็จะไม่ทันเลย
อืม
ตอนนวดค่ะ อยู่โค้งเฉยๆ
ใครนวดเราอะให้
นะ
อืม